การกลับคำพูดนักการเมืองไทยเป็นเรื่องปกติของนักการเมืองไทยเนื่องจากการเมืองไทยคือธุรกิจพรรคการเมืองต่างๆลงทุนก็มาถอนทุนถ้าจะได้ถอนทุนก็ต้องมีอำนาจจึงไม่อยากให้ใครมีอำนาจเป็นฝ่ายค้านถึงแม้จะต้องกลืนน้ำลายตัวเองให้สังคมประนามก็ต้องยอมเพราะว่าเป็นฝ่ายค้านมันอดอยากปากแห้งเมื่อเทพก็เป็นของปลอมมารก็เป็นของปลอมและโกงด้วยเลือกซ้ายก็เจ๊งขวาก็เจ๊งเราจะเลือกไปทำไมเลือกไปให้มันถอนทุนคืนเข้าไปโกงกินกันต่อเลยผมชี้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตอนนี้โพลออกมาชัดเจนคนไทยเกือบครึ่งหนึ่งไม่รู้จะเลือกใครหาคนเหมาะสมไม่ได้แสดงว่าลึกๆแล้วเขารู้ว่าเขาเลือกไปก็ไม่มีประโยชน์การเมืองไทยมันไม่ได้ก้าวไปไหนเป็นเวลา20 กว่าปีแล้วมันวนอยู่ในอ่างแล้วที่น้ำวนอยู่นั้นก็น้ำเน่าล้วนๆถึงเวลาแล้วหรือยังท่านผู้ชมครับที่มีสติปัญญาที่ไม่คลั่งไคล้พรรคใดพรรคหนึ่งข้างตัวบุคคลพ่อของฟ้าอย่างนี้ติ่งอภิสิทธิ์อย่างนี้ติ่งประชาธิปัตย์อย่างนี้ติ่งเพื่อไทยอย่างนี้ตอนนี้ติ่งลุงตู่ก็พยายามโอนค่ายหนีจากลุงตู่มาที่เป็นติ่งอนุทินช่วงนี้เป็นโอกาสเดียวพวกเราเนี่ยจะรวมพลังตบหน้าพวกนักการเมืองสแกมเมอร์พวกนี้มันรู้ไปว่ากูไม่เอาพวกมึงแล้วการเมืองแบบนี้อย่าไปเสียเวลาเลือกพรรคโน้นพรรคนี้ทางออกทีเดียวที่ดัดหลังพวกมันได้ทั้งหมดคือการพร้อมใจกันโหวตโนกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนให้ถล่มทลายเพื่อเป็นสัญลักษณ์เปลี่ยนโหมดประเทศไทยว่ากูไม่เอาระบบการเมืองเฮงซวยอย่างนี้อีกต่อไปแล้ว